ครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเช้าวันศุกร์มาดูในส่วนของ โอกาสที่จะเกิดฝนใน แต่ละพื้นที่นะครับในช่วงวันศุกร์นะครับก็เป็นวันสุดท้าย ของการทำงานนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันหวยออกพอดีนะครับ เดี๋ยวมาเช็คนะครับในส่วนของอากาศวันนี้นะครับตั้งแต่ประเทศไทยโดยทั่วไปช่วงเช้าเนี่ย ช่วงเช้า ยังไม่มีฝนเท่าไหร่นะครับก็คืออากาศโดยทั่วไปวันนี้ช่วงเช้าหลายพื้นที่อาจจะได้รับแสงแดด ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็คืออาจจะมีเมฆน้อยนะครับบางพื้นที่นะครับ และพอช่วงบ่ายนะครับก็จะเริ่มมีฝนนะครับนี่นะครับ หลายพื้นที่ก็จะเริ่มมีฝน ก็ไล่มาในส่วนของ ภาคเหนือนะครับก็จะเกิดฝนตรงรอยต่อระหว่างภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับแถวพิษณุโลกเพชรบูรณ์ เลยขอนแก่นโซนนี้นะครับชัยภูมินี่นะครับแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับแล้วก็ในส่วนของภาคอีสานตอนล่างนะครับ นี่คือในช่วงประมาณบ่ายโมงนะครับบ่ายสองก็ฝนก็เริ่มที่จะมีการกระจายตัวมากขึ้นนะครับ ในช่วงบ่ายสองนี่นะครับ บ่ายสองฝนกระจายตัวมากขึ้นแล้วก็ พอช่วงค่ำนะครับ4 โมงนะครับก็จะเห็นว่านี่นะครับในส่วนของ กลุ่มฝนก็ยังครอบคลุมในส่วนของหลายพื้นที่นะครับ ภาคใต้นะครับ ภาคกลางภาคอีสานแล้วก็ ภาคเหนือบางส่วนนะครับยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนอยู่ในวันนี้นะครับ พอมาดูนี่ยิ่งค่ำขึ้นฝนก็ยิ่งกระจายตัวดีนะครับนี่ก็ ดูช่วงเวลาประมาณ6 โมงเย็นนะครับฝนก็เลื่อนไปด้านอีสานนะครับแล้วก็ในส่วน กรุงเทพมหานครแล้วก็ภาคกลางนะครับรวมทั้งปริมณฑลกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนอยู่นะครับในวันนี้ในช่วงค่ำนะครับ แล้วก็พอช่วงดึกเนี่ยฝนก็เลื่อนจาก ทางด้านตะวันตกไป กระจายตัวอยู่แถวด้านฝั่งตะวันออกของประเทศนะครับก็คือแถว ตะวันออกของภาคอีสานนะครับนี่คือในส่วนของแนวโน้มการเกิดฝนวันนี้นะครับ สรุปภาพรวมก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนอยู่นะครับ ทีนี้ไปดูในส่วนของพื้นที่นะครับ พื้นที่แต่ละพื้นที่ดูสภาพ แผนที่อากาศก่อนนะครับจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไปวันนี้ หย่อมความกดอากาศต่ำได้เลื่อนร่องมรสุมได้เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับในขณะเดียวกัน มรสุมที่พัด ปกคลุมประเทศไทยและอ่าวไทยช่วงนี้ก็ มีกำลังปานกลางนะครับที่พัดปกคลุม ก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่าลดความแรงลงในส่วนของมรสุมนะครับลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมเนี่ย ก็ส่งผลให้ฝนลดลงนะครับในส่วนช่วงนี้แต่ก็ยังมีฝนอยู่นะครับเนื่องจากว่ายังมีในส่วนของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดผ่านเข้ามาในส่วนของประเทศไทยอยู่นะครับ แล้วก็เมื่อไปดูในส่วนของพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักวันนี้นะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ทำโมเดลไว้นะครับก็มีหลายจังหวัดนะครับ ครอบคลุมในส่วนของภาคเหนือภาค กลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่มี โอกาสที่จะเกิด ฝนตกหนักในวันนี้นะครับ โดยในส่วนของ ภาคเหนือเนี่ยประกอบไปด้วยนะครับ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักวันนี้นะครับ ด้านตะวันตกของภาคเหนือนะครับประกอบไปด้วย1แม่ฮ่องสอนนะครับ2เชียงใหม่3ลำพูน4ลำปาง5ตากนะครับ6พิษณุโลก7พิจิตรแล้วก็8เพชรบูรณ์นะครับ ก็8จังหวัด เสี่ยงฝนตกหนักวันนี้นะครับในส่วนของภาคเหนือนะครับ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจะประกอบไปด้วยเลยชัยภูมินะครับ บึงกาฬนครพนมนะครับ4จังหวัดนะครับในส่วนของภาคอีสานก็ฝนเริ่มที่จะ ลดลงบ้างแล้วนะครับในส่วนของวันนี้นะครับก็ยังมีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักอยู่4จังหวัดก็คือด้านบนสุดของภาคนะครับด้านตะวันออกด้านบนสุดของภาคก็คือบึงกาฬและนครพนม2จังหวัดนี้นะครับ ติดแม่น้ำโขงที่ ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับประเทศเพื่อนบ้านเราสปป.ลาวนะครับ แล้วก็ อีก2จังหวัดก็จะอยู่ฝั่งที่ติดกับภาคเหนือนะครับเลยกับชัยภูมินะครับ ก็รวมแล้วก็4จังหวัดนะครับในส่วนของภาคอีสานนะครับ ภาคตะวันออกนะครับประกอบไปด้วยทั้งหมด6จังหวัดนะครับ6จังหวัดก็คือมีนครนายกปราจีนบุรี ชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับก็ทั้งหมด6จังหวัดนะครับในส่วนของ ภาคตะวันออกนะครับก็เสี่ยงที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับในส่วน นี้ภาคใต้วันนี้ไม่มีนะครับก็หลักๆก็จะอยู่แถวภาคเหนือตอนด้านตะวันตกแล้วก็ภาคเหนือที่ติดกับในส่วนของภาคอีสานนะครับแล้วก็ ภาคตะวันออกเกือบทั้งหมดนะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงในส่วนที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับในวันนี้นะครับ โดยทั่วไปก็ จะตกในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับก็ ระมัดระวังในส่วนของพื้นที่เสี่ยงนะครับที่อาจจะเกิดฝนตกหนักได้นะครับ ภาพรวมฝนทั่วประเทศลดลงนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าบางพื้นที่ก็ยังมีฝนกระจายตัวได้ ยังกระจายตัวได้ค่อนข้างจะดีอยู่นะครับในส่วนของฝนนะครับ ในภาพรวมนะครับในวันนี้นะครับวันศุกร์ที่16 มิถุนายนนะครับก็เป็นวัน หวยออกนะครับ วันลุ้นหวยแห่งชาตินะครับ ไปดูลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไปนะครับ สภาพอากาศโดยทั่วไปวันนี้นะครับก็เป็นข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ ภาคเหนือนะครับฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่นะครับมีฝนตกหนักบางแห่ง แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางตาก พิษณุโลกและเพชรบูรณ์นะครับเน้นจังหวัดเหล่านี้นะครับยังเยอะอยู่นะภาคเหนือ 60% ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับฝนลดลงนะครับเหลือ 40% ของพื้นที่นะครับ โดยมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับเน้นที่ เลยนะครับบึงกาฬนครพนมและก็ชัยภูมินะครับนี่คือในส่วนของ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ภาคกลางนะครับฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะครับ เน้นที่นครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครนะครับนี่คือในส่วนของ ภาคกลางนะครับ ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ฝนก็เริ่มลดลงนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเช่นกันนะครับฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะครับ ในส่วนของภาคตะวันออกนะครับมีฝนครับฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งครับเน้นที่นครนายก ปราจีนบุรีชลบุรีระยอง จันทบุรีและตราดนะครับนี่คือในส่วนของภาคตะวันออกนะครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะครับ โดยเน้นที่ ระนองและก็พังงานะครับ2จังหวัดนะครับภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ มาดูภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยบ้างนะครับฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่นะครับฝนก็เริ่มลดลงแล้วนะครับก็เน้นที่ประจวบคีรีเพชรบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรสุราษฎร์ธานีและก็นครศรีธรรมราชนะครับก็เป็นภาพรวมของวันนี้นะครับวันคาดการณ์วันหวยออกนะครับวันของฝนนะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ